ห้า ที่พักเกาะเสม็ดสุดหรู รีวิวที่พักเสม็ดสุดหรู ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อบ้านของเราจะพาไปเที่ยวที่เกาะเสม็ดกันนะครับ โดยพ่อบ้านจะพาไปดูที่พักเสม็ดแบบหรูหรากัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ที่พักเกาะเสม็ดสุดหรูที่พ่อบ้านจะนำมาให้ชมนั้นมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปชมที่พักเกาะเสม็ดสุดหรูพ่อบ้านมีประวัติคร่าวๆของเกาะเสม็ดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะครับ เกาะเสม็ดนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง โดยเป็นเกาะที่อยู่ไม่ไกลจากฝั่งเมืองระยองเท่าไรนัก การเดินทางไปเกาะเสม็ดจะต้องโดยสารเรือไปเท่านั้น ซึ่งจะมีท่าเรืออยู่หลายท่าเลย ที่ให้บริการเรือข้ามฟากไปเกาะเสม็ด โดยเพื่อนๆที่จะไปเกาะเสม็ดจะต้องจอดรถไว้ที่ท่าเรือ ซึ่งแต่ละท่าเรือจะมีบริการรับฝากรถอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นท่าเรือของโรงแรมที่เราจะไปพัก เราก็สามารถจอดได้ฟรีๆครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆจะไปพักโรงแรมไหน ต้องเช็คด้วยนะครับว่าเขาให้ขึ้นเรือที่ท่าไหน เพื่อนๆจะได้ขับรถไปจอดฝากไว้ถูกที่ครับ เกาะเสม็ดนั้นเชื่อกันว่าคือเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะที่นี่มีหาดทรายสีขาว เม็ดละเอียดมาให้เห็นอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับชื่อเกาะเสม็ดนั้น ก็มีที่มาจากต้นเสม็ดขาวและต้นเสม็ดแดงที่ขึ้นอยู่มากในบริเวณโดยรอบของเกาะ ซึ่งชาวบ้านก็นิยมนำเอามาเป็นขี้ไต้ติดไฟกันนะครับ เกาะเสม็ดเป็นเกาะขนาดไม่ใหญ่มากนัก มีพื้นที่ประมาณ ห้า ตารางกิโลเมตร ความยาวตลอดเกาะประมาณ หกจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้น และส่วนที่กว้างที่สุดก็เพียง สองจุดห้า กิโลครับ ส่วนส่วนที่แคบที่สุดก็คือ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ สถานที่ท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดก็จะมีอยู่หลายที่ แต่ที่นิยมกันก็จะมีอ่าวและชายหาดต่างๆ เช่น หาดทรายแก้ว ซึ่งเป็นหาดทรายที่สวยที่สุดของเกาะ มีลักษณะเป็นทรายละเอียดสีขาว โดยหาดทรายแก้วจะมีความยาวประมาณ แปดร้อย เมตร ทำให้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่จะมาแวะพักผ่อนเล่นน้ำทะเลที่ริมหาด แล้วก็มีอ่าววงเดือนที่มีลักษณะเป็นอ่าวโค้งคล้ายพระจันทร์ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คนนิยมไปกัน แล้วก็ยังมีอ่าวพร้าว ซึ่งเป็นหาดเดียวทางตะวันตกของเกาะ จะมีลักษณะที่เงียบสงบ ลมไม่แรง น้ำทะเลใสสะอาด คลื่นไม่แรง มีที่พักไม่มาก คนไม่ค่อยนิยมมากันเท่าไหร่ เพราะหาของกินยาก ต้องพึ่งพาจากรีสอร์ทเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าใครชอบความสงบแล้วก็ที่นี่เหมาะมากๆเลยครับ ส่วนอ่าวอื่นๆ เช่นอ่าวไผ่ อ่าวกลาง อ่าวทับทิม ก็เป็นที่เที่ยวที่คนนิยมไปกัน ซึ่งในวันนี้พ่อบ้านคัดเลือก ห้า ที่พักตามอ่าวต่างๆ ที่เหมาะกับการพาลูกๆไปเที่ยว โดยวันนี้เราเลือกที่พักเกาะเสม็ดสุดหรูมาให้เพื่อนๆได้ชม และไปเลือกพักกันนะครับ เรามาดูที่แรกกันเลยดีกว่า อ่าวพร้าวรีสอร์ท อ่าวพร้าวรีสอร์ทนั้นเป็นรีสอร์ทที่อยู่คู่กับเสม็ดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่เก่าแก่แห่งหนึ่งคู่กับเกาะเสม็ดเลยก็ว่าได้ครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะเก่านะครับ เพราะเขาเพิ่งทำการรีโนเวทครั้งใหญ่ไม่กี่ปีมานี่เอง ตอนนี้ที่อ่าวพร้าวรีสอร์ททั้งสวยทั้งหรู ควรคู่กับการที่เพื่อนๆจะไปใช้บริการแน่นอนครับ อ่าวพร้าวรีสอร์ทนั้นตั้งอยู่บริเวณอ่าวพร้าวครับ ซึ่งก็ชื่อเดียวกับรีสอร์ทนั่นแหละครับ ก็เป็นอันว่ารีสอร์ทตั้งชื่อตามอ่าวนี่แหละครับ อ่าวพร้าวเป็นอ่าวขนาดไม่ใหญ่นัก มีความยาวเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ จึงทำให้คนที่มาพักที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทเปรียบเสมือนมีชายหาดส่วนตัวเอาไว้เล่นน้ำเลยครับ เพราะที่นี่คนไม่พลุกพล่านเลย ก็ทำให้ได้รับความสงบอย่างแท้จริงครับ การไปอ่าวพร้าวรีสอร์ทนั้น เราจะต้องไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทของทางรีสอร์ทที่มีให้บริการอยู่ที่ท่าเรือของรีสอร์ทที่ชื่อว่าท่าเรือเสรีนะครับ ท่าเรือเสรีก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านเพนะครับ โดยท่าเรือก็จะรวมรีสอร์ทในเครือเสม็ดกรุ๊ปไว้นะครับ ก็ใครที่พักรีสอร์ทในเครือเสม็ดกรุ๊ปก็จะไปขึ้นที่ท่าเรือเสรีกันทั้งนั้นนะครับ อ่าวพร้าวรีสอร์ทนั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ มีห้องพักเพียง ห้าสิบ กว่าห้องเท่านั้น ดังนั้นหากเพื่อนๆต้องการที่พักอ่าวพร้าวรีสอร์ทแล้วก็เพื่อนๆควรรีบจองกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ วิธีการจองก็เพียงเพื่อนๆเข้าไปในคำอธิบายของวิดีโอนี้ แล้วกดลิงก์ของอ่าวพร้าวรีสอร์ทเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดราคาและวันว่างได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆจองเร็วๆ ปกติก็จะมีห้องพักราคาพิเศษโผล่มาให้เห็นอยู่บ่อยๆครับ เพื่อนๆกดลิงก์ของอ่าวพร้าวรีสอร์ทไปเช็คกันได้เลยนะครับ อ่าวพร้าวรีสอร์ทจะเป็นรีสอร์ทที่สวยงามมากๆนะครับ โดยที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทเนี่ยการปลูกสร้างจะเน้นโทนที่เป็นไม้ โดยนำมาก่อสร้างแบบร่วมสมัยนะครับ ก็ประกอบกับต้นไม้บริเวณรีสอร์ทเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้มันร่มรื่นสดชื่นมากๆเลยครับ ยิ่งถ้าเลือกนอนห้อง beachfront รีสอร์ทด้วยแล้วก็จะมีลมทะเลเย็นๆพัดมาด้วย เพื่อนๆจะมีความสุขอย่าบอกใครเชียวนะครับ สำหรับสระว่ายน้ำของอ่าวพร้าวรีสอร์ทจะตั้งอยู่กลางรีสอร์ทเลยนะครับ เป็นสระว่ายน้ำแบบเห็นวิวทะเล ซึ่งพ่อบ้านชอบสระแบบนี้มากๆ เพราะไม่ต้องไปเล่นทะเล แต่ก็เห็นวิวทะเลสวยๆ มันมีความสุขมากๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าได้เล่นกับลูกๆและภรรยา ก็ยิ่งมีความสุขมากเลยครับ ส่วนห้องพักของที่นี่จะเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายนะครับ ซึ่งพนักงานของที่นี่ทุกคนจะบริการดีมากๆนะครับ เพื่อนๆอยากได้อะไร สามารถบอกพนักงานได้ทันทีเลยนะครับ สไตล์ของห้องพักที่นี่ก็จะเน้นไม้จริงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนผนังจะทาสีขาว ทำให้สีออกมาเป็นโทนสีไม้ผสมกับสีขาวนะครับ ซึ่งมันลงตัวมากๆ และสวยงามมากๆจริงครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากเล่นน้ำทะเล ก็สามารถเปลี่ยนชุดแล้ววิ่งลงไปเล่นที่ชายหาดนะครับ หน้าอ่าวพร้าวรีสอร์ทเนี่ยมันเป็นชายหาดแบบส่วนตัวนะครับ ที่ไม่มีคนพลุกพล่าน เหมาะกับการพาลูกๆไปเล่นมากเลยครับ ส่วนไฮไลท์ของวัน เพื่อนๆต้องไม่พลาดการชมวิวพระอาทิตย์ตกทะเลที่หน้าอ่าวพร้าวรีสอร์ทนะครับ เพราะที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทสามารถเห็นพระอาทิตย์ตกทะเลได้แบบชัดเจนเลยนะครับ เวลาถ่ายรูปออกมาจะสวยมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียมกล้องไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ที่นี่มีอาหารหลากหลายมากนะครับ แต่ละอย่างก็อร่อยๆทั้งนั้นเลย เด็กๆจะต้องชอบอาหารของที่นี่แน่ๆครับ โดยการกินอาหารเช้านั้น เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะรับประทานในตัวอาคาร หรือไปรับประทานที่โต๊ะริมทะเล ซึ่งแน่นอนว่าการกินพร้อมครอบครัวในบรรยากาศติดทะเล ย่อมสร้างความสุขให้กับเราๆที่เป็นพ่อบ้านใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆไปอ่าวพร้าวรีสอร์ท เพื่อนๆอย่าลืมไปนั่งทานอาหารใต้ร่มไม้ริมทะเลนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกพักที่อ่าวพร้าวรีสอร์ท เพื่อนๆจะไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ ที่นี่มีทุกสิ่งที่พ่อบ้านและลูกๆต้องการแล้ว เพื่อนๆมาพักที่นี่ เพื่อนๆจะพบกับความสุขสงบและความสบายในสไตล์หรูหรา อย่างที่เพื่อนๆต้องการครับ ว่าแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจองอ่าวพร้าวรีสอร์ทก็รีบนะครับ เพราะห้องที่นี่มีน้อย ดังนั้นมันจะเต็มไวมากๆครับ ส่วนราคาก็ตามคุณภาพนะครับ รีวิวนี้พ่อบ้านคัดแต่ที่หรูๆสวยๆ ราคาก็ต้องแรงเป็นธรรมดา แต่ว่าแลกกับความสวยและบริการที่ได้มาพ่อบ้านว่าคุ้มสุดๆนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ของอ่าวพร้าวรีสอร์ทในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างนี้ เพื่อไปดูวันว่างและราคาพิเศษกันได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ที่สองกันนะครับ เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ท เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทนั้นจะมีอยู่สองที่ด้วยกันนะครับ คือเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทหาดทรายแก้ว และเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทอ่าวช่อ ซึ่งในวันนี้พ่อบ้านจะนำเอาเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทหาดทรายแก้วมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทนั้นเป็นรีสอร์ทที่หรูหราอีกแห่งหนึ่งของเกาะเสม็ดนะครับ โดยเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทเนี่ยตั้งอยู่ที่หาดทรายแก้ว ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนและผู้คนชอบมามากที่สุดนะครับ ด้วยความที่เป็นหาดทรายที่มีทรายขาวสะอาด มันจึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอย่างมากนะครับ เสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ททรายแก้ว เป็นรีสอร์ทที่ออกแบบได้สวยงามและเก๋ไก๋มากๆนะครับ มีมุมให้เราถ่ายรูปเช็คอินได้เยอะแยะมากมายเลยล่ะครับ ถ้าคุณพ่อบ้านพาคุณลูกๆและคุณแม่บ้านมา ก็อย่าลืมหามุมสวยๆให้คุณแม่บ้านถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ ห้องพักของเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ททรายแก้วมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ โดยห้องพักจะแบ่งออกเป็นสองโซนนะครับ มีโซนที่พักบนตึกสไตล์โมเดิร์นและโซนวิลล่าเรือนไทยในสวนนะครับ ซึ่งที่พักของที่นี่มีเพียง หกสิบ กว่าห้องเท่านั้นนะครับ โดยแต่ละห้องของที่นี่เขาจะออกแบบให้มีระเบียงเอาไว้นั่งชมวิวเป็นการส่วนตัวของแต่ละห้องด้วย เรียกว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ โดยห้องที่คนส่วนใหญ่ชอบมาพักมากที่สุด และสวยที่สุดของรีสอร์ทก็คือห้อง The Rook Grand Executive นะครับ ซึ่งเป็นห้องสองชั้นนะครับ ก็บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับอยู่ที่บ้าน หรืออยู่คอนโดในกรุงเทพนะครับ ซึ่งมีสองชั้นก็จะเป็นคอนโดที่หรูหราหน่อย นะฮะ แต่อันนี้มันตั้งอยู่ริมทะเล และก็ทำให้เหมือนกับว่าเรามีห้องนั่งเล่นเนี่ยที่เอาไว้ชมวิวทะเลสวยๆนะครับ ซึ่งห้องอย่างนี้พ่อบ้านชอบมากๆนะครับ ยิ่งถ้าเอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงาน หรือเอาหนังสือนิยายที่ชื่นชอบสักเล่มมานั่งอ่านด้วย คงมีความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในห้องนี้มันยังมีอ่างอาบน้ำที่ตั้งอยู่ด้านนอกโซน outdoor เอาไว้อาบน้ำนอนเล่นกินลมชมทะเลด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นนะครับ เพราะที่นี่เขามีหน้าต่างกระจกนะครับ แล้วก็มีมูรี่ม่านนะครับ ก็สามารถเอาม่านลงได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญห้องนี้เนี่ยมันอยู่เหนือหลังคาบ้านหลังอื่นๆเยอะนะครับ ดังนั้นจะค่อนข้างมิดชิดครับ ก็สามารถอาบได้อย่างตามสบายครับ ส่วนห้องพักอื่นๆ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักฝั่งสร้างใหม่ หรือห้องพักฝั่งวิลล่าเรือนไทยนะครับ เพื่อนจะเลือกฝั่งไหนก็ตามนะครับ เพื่อนๆจะได้รับความสะดวกสบายไม่แพ้กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ของเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทในคำอธิบายของวิดีโอนี้ เพื่อเข้าไปเช็ควันว่างและดูราคาพิเศษของเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทกันได้เลยนะครับ แต่พ่อบ้านขอเตือนมานิดนึงนะครับ ว่าให้รีบจองกันเสียแต่เนิ่นๆ เพื่อนๆก็จะมีห้องราคาพิเศษโผล่มาให้เห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปจองวันที่ใกล้วันเดินทางนะครับ รับรองฮะที่พักที่นี่จะเต็มแน่นอนครับ และถึงจะว่างก็อาจจะไม่มีราคาพิเศษนะครับ ว่าแล้วก็กดไปจองกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ อ๋อลืมพูดเรื่องอาหารการกิน ที่นี่เขามีร้านอาหารอยู่ติดริมทะเลเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปนั่งทานอาหารริมทะเลได้ โดยทางเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทจะมีโต๊ะอาหารและเบาะนั่งที่เอาไปตั้งบนชายหาด ให้เพื่อนๆได้รับประทานอาหารกันนะครับ นั่งบนโต๊ะบนชายหาด แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเล ยิ่งได้ทานกับแม่บ้านและลูกๆ เพื่อนๆจะมีความสุขแน่นอนครับ ซึ่งแน่นอนว่าอาหารเช้า เพื่อนๆก็จะพบกับบรรยากาศริมทะเลเช่นเดียวกัน พ่อบ้านขอบอกว่ามันลงตัวอย่างมากที่สุดครับ เพื่อนๆที่ต้องการจองเสม็ดแกรนด์วิวรีสอร์ทก็กดลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอล่างๆนี้ แล้วไปเช็ควันว่าง และก็ราคาพิเศษกันได้เลยนะครับ ต่อไป เรามาดูที่ที่สามกัน ทรายแก้วบีชรีสอร์ท ทรายแก้วบีชรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทในเครือเสม็ดรีสอร์ทเหมือนกับอ่าวพร้าวรีสอร์ทนะครับ ดังนั้นการไปขึ้นเรือนะครับ ก็จะไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเสรีตามที่ได้บอกไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับ เราก็ไปขึ้นที่เดียวกันกับอ่าวพร้าวรีสอร์ทนะครับ แต่เรือที่จะไปทรายแก้วบีชรีสอร์ทนั้นไม่ใช่เรือเร็วนะครับ มันจะเป็นเรือลำใหญ่นะครับ โดยคราวนี้นะครับ ก็จะไปเทียบเรือที่ท่าเรือที่อ่าวกลางนะครับ จากนั้นจะมีรถของทางรีสอร์ทมารับไปส่งยังรีสอร์ท ซึ่งก็ไม่ได้เดินทางลำบากแต่อย่างใดนะครับ ที่ทรายแก้วบีชรีสอร์ทนี้จะมีอยู่สามโซนนะครับ ก็คือ Hip Zone Hub Zone แล้วก็ High Zone นะครับ ซึ่งแต่ละโซนก็จะแตกต่างกันไปนะครับ โดยแต่ละโซนก็จะมีส่วนสระว่ายน้ำของแต่ละโซนตั้งอยู่แยกกัน จึงทำให้ที่นี่มีสามสระเลยนะครับ สำหรับ Hip Zone ก็จะเป็นโซนที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ การตกแต่งก็จะออกสไตล์วัยรุ่นดูทันสมัยกว่าสองโซนที่เหลือนะครับ โดยห้องพักของ Hip Zone จะถูกออกแบบให้สวยหรูดูสดใสตามชื่อโซน Hip Zone นะครับ มันก็จะออกทันสมัย หน่อยๆนะครับ วัยรุ่นก็ชอบนะครับโซนนี้ ส่วน Hub Zone นะครับ จะเป็นโซนที่เป็นเปรียบเสมือนศูนย์กลางความสะดวกนะครับ เนื่องจากโซนนี้อยู่ใกล้ล็อบบี้นะครับ มันจึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในโซนนี้ค่อนข้างเยอะ เช่นร้านอาหารในโซนนี้นะครับ หรือว่าร้านอาหารในสระว่ายน้ำหรือที่เรียกว่า pool bar นะครับ และที่นี่ก็ยังมีห้องฟิตเนสนะครับ ห้องจำหน่ายของที่ระลึก รวมถึง สัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยออกจากโซนนี้ก็จะแรงกว่าโซนอื่นๆนะครับ ดังนั้นโซนนี้จึงเรียกอีกโซนหนึ่งว่า Business Zone ก็คงไม่ผิดนักนะครับ ส่วนโซนสุดท้ายนะครับ เรียกว่า High Zone นะครับ ย่อมาจาก Hideaway นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็คือโซนที่อยู่ห่างไกลออกจากหาดทรายแก้วไปนะครับ มันจะอยู่ค่อนทางข้างไปทางอ่าวสับปะรดนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีบ้านพักสีฟ้าและสีเขียวนะครับ แทรกอยู่ท่ามกลางของธรรมชาติที่ต้นไม้หนาตา ร่มครึ้ม บรรยากาศจะค่อนข้างสงบนะครับ มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ซึ่งลูกค้าชาวต่างชาติเนี่ยจะชอบโซนนี้มากๆเลยนะครับ สำหรับห้องพักของทรายแก้วบีชรีสอร์ทนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าห้อง ซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆเลยทีเดียวสำหรับรีสอร์ทบนเกาะนะครับ โดยจะแบ่งห้องพักออกเป็นรูปแบบหลายๆรูปแบบนะครับ เริ่มต้นจาก Deluxe นะฮะ ซึ่งมี ขนาดเล็กที่สุดในโรงแรม แต่พ่อบ้านว่าขนาดเล็กที่สุดในโรงแรมนี้มันก็ยังใหญ่อยู่ดีนะครับ สามารถอยู่กันทั้งบ้านก็ยังไหวครับ จากนั้นก็จะเป็นห้อง poolside นะครับ หรือห้องข้างสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีห้อง beachfront หรือห้องหน้าทะเลนะครับ ส่วนห้องที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ก็จะมีห้อง Family Suite นะครับ แล้วก็ห้อง Premier Seaside นะครับ แล้วก็ Premier Room นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยก็จะอยู่ที่กระท่อมริมทะเลนะครับ หรือ Beach Cottage นะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆ ชอบความเป็นส่วนตัวสงบๆ ใช้เวลาพิเศษในวันหยุดอยู่กับแม่บ้านและลูกๆ พ่อบ้านแนะนำให้เลือกห้อง Premier Seaside หรือ Beachfront Cottage นะครับ ยิ่งถ้าอยู่ Beachfront Cottage เนี่ยลูกๆของพ่อบ้านจะชอบกันมากๆนะครับ เพราะวิ่งลงทะเลได้เลยนะครับ แถมโซนนั้นยังมีสนามเด็กเล่นอีกด้วยนะครับ สำหรับห้องอาหารของทรายแก้วบีชรีสอร์ทเนี่ยจะมีชื่อว่าเดอะซีนะครับ ก็ให้บริการอาหารไทยอาหาร international แล้วก็อาหารซีฟู้ดนะครับ โดยเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มเลยครับ ซึ่งตอนกลางคืนห้องอาหารริมหาดก็จะมีเสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีการเปิดให้ปาร์ตี้กันริมชายหาดด้วยนะครับ ส่วนอาหารเช้านะครับ เราก็จะรับประทานกันบริเวณห้องอาหารริมทะเลนี่แหละครับ โดยเพื่อนๆจะนั่งบนห้องอาหารหรือจะนั่งชายทะเลก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับ แต่พ่อบ้านก็แนะนำอีกครั้งนะครับว่ามาทะเลทั้งทีนะครับ เราไปนั่งโต๊ะริมทะเลกันดีกว่าครับ จะได้บรรยากาศมากกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการจองห้องพักที่ทรายแก้วบีชรีสอร์ทก็กดเข้าไปในคำอธิบายของวิดีโอนี้ แล้วกดลิงก์ของทรายแก้วบีชรีสอร์ทเพื่อไปเช็คราคาพิเศษกันได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาพิเศษ ถ้าเพื่อนๆจองเร็วและล่วงหน้านานๆหน่อย จะมีราคาพิเศษขึ้นมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ อย่างไรก็ลองกดเข้าไปดูกันนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ที่สี่กัน เสม็ดคลับรีสอร์ท เสม็ดคลับรีสอร์ทนั้นเป็นอีกรีสอร์ทสวยของเกาะเสม็ด ซึ่งเสม็ดคลับรีสอร์ทนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในโรงแรมของเสม็ดรีสอร์ทกรุ๊ป ดังนั้นการไปขึ้นเรือที่นี่จึงต้องไปขึ้นที่ท่าเรือเสรี เช่นเดียวกับอ่าวพร้าวรีสอร์ทและทรายแก้วบีชรีสอร์ทนะครับ เสม็ดคลับรีสอร์ทนั้นตั้งอยู่ที่อ่าวน้อยหน่านะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับหาดทรายแก้วนะครับ โดยที่เสม็ดคลับรีสอร์ทนี้จะเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กนะครับ ตั้งอยู่ริมทะเลเลยติดริมทะเลนะ สามารถวิ่งไปเล่นน้ำทะเลได้จากหน้าห้องพักเลย ที่นี่มีห้องพักประมาณ สามสิบ ห้องเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ แล้วมันก็จะเต็มเร็วมากๆนะครับ โดยห้องพักของเสม็ดคลับรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีทั้งวิวสวนและวิวทะเลนะครับ โดยจะมีสระน้ำอยู่ตรงกลางรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะมีห้องพักเนี่ยตั้งเรียงรายอยู่รอบๆสระนะครับ โดยมีฉากหลังเนี่ยเป็นภูเขานะครับทำให้มันสวยงามมากๆ และเขียวชอุ่มมากๆเลยนะครับ ที่นี่ก็สงบสดชื่นมากๆ ไม่น่าเชื่อว่ามันตั้งอยู่ใกล้ๆหาดทรายแก้วเดินไปก็ประมาณห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ การตกแต่งของที่นี่นะครับจะออกไปในโทนไม้นะคะแล้วก็จะใช้สีส้มสีน้ำตาลนะครับทำให้บรรยากาศดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ยิ่ง บ้านพักอยู่ริมทะเลแล้วก็มีฉากหลังเป็นภูเขานะฮะมันก็สวยงามลงตัวอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปดูด้วยตนเองนะครับผม ห้องพักที่นี่นะครับจะมีทั้งแบบที่อยู่บนตัวอาคารและก็แบบที่เป็นบังกะโลเป็นหลังๆนะครับโดยห้องที่โดดเด่นที่สุดก็คือห้อง beachfront นะครับก็อยู่ติดหน้าชายหาดเลยนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าออกจากห้องพักแล้ววิ่งลงไปเล่นน้ำทะเลได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะฮะส่วนห้องที่เหลือนะครับก็จะเป็นห้อง Garden Room นะครับซึ่งเป็นวิวสวนและอยู่ค่อนข้างไปทางด้านหลังติดภูเขานะครับเพื่อนๆที่มีครอบครัวพ่อบ้านแนะนำให้จองห้อง Deluxe หรือว่า Deluxe Cottage เลยนะครับผมพอจะให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ เนื่องจากที่นี่ค่อนข้างเล็ก ห้องจึงจะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อนๆที่ต้องการที่พักไม่ไกลจากหาดทรายขาว อยู่ในแหล่งชุมชน แต่มีความเงียบสงบท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ และมีชายหาดส่วนตัวพ่อบ้านแนะนำให้จองที่เสม็ดคลับรีสอร์ทเลยนะครับ เพราะที่เสม็ดคลับรีสอร์ทตอบทุกโจทย์คำถามที่พ่อบ้านว่าไว้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ และเช่นเคยครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเสม็ดคลับรีสอร์ทก็กดเข้าไปในคำบรรยายของวิดีโอนี้ แล้วกดลิงก์ของเสม็ดคลับรีสอร์ทเพื่อไปเช็คห้องพักราคาพิเศษ และวันว่างของเสม็ดคลับรีสอร์ทกันได้เลยนะครับ ว่าแล้วก็กดไปจองกันเลยนะครับ ต่อไปมาดูที่สุดท้ายกัน ปารดีรีสอร์ท ปารดีรีสอร์ทเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่มีระดับความหรูหราระดับชั้นบนของเกาะเสม็ดเลยทีเดียวนะครับ โดยปารดีเนี่ยมันมีความหมายว่าสวรรค์ชั้นหกนะครับหรือสวรรค์ชั้นปารดีนะครับ ซึ่งก็เป็นการสื่อความหมายให้ผู้เข้ามาพักที่นี่ว่าจะได้รับบริการอย่างเต็มที่นะครับ โดยเฉพาะความสะดวกสบายและบริการที่ดีของปารดีรีสอร์ทนี่จะทำให้เพื่อนๆได้รับความสะดวกสบายดุจขึ้นสวรรค์ชั้นหกเลยทีเดียวนะครับ ปารดีรีสอร์ทเนี่ยเป็นรีสอร์ทส่วนตัวที่มีห้องพักพูลวิลล่านะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ที่ห้องพัก ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกเล่นน้ำที่ห้องพัก หรือว่าจะกระโดดออกไปหน้ารีสอร์ทแล้ววิ่งไปเล่นในทะเลก็ได้นะครับผม ปารดีรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บนอ่าวกิ่วนะครับ มีความเงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวมากๆ มีชายหาดส่วนตัวไว้ให้คุณพ่อบ้านและลูกๆได้ลงเล่นน้ำกัน ผู้คนไม่พลุกพล่านอย่างแน่นอนครับที่นี่ โดยห้องพักของปารดีรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นวิลล่าทุกห้องเลยนะครับ ก็จะมีอยู่สองโซนนะครับ คือโซนสวนนะครับ หรือ Garden View แล้วก็โซนหน้าชายหาดหรือ Beach Front นะครับ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปตามโซนนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าโซน Beach Front จะราคาแพงกว่าโซนสวนนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คราคาพิเศษได้โดยการกดลิงก์ของปารดีรีสอร์ทในคำอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ กดไปแล้วจะมีราคาพิเศษของปารดีรีสอร์ทโผล่ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ ซึ่งวิลล่าแต่ละหลังเนี่ยมันก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดเล็กพร้อมสวนสวยๆให้เพื่อนได้เล่นน้ำกันนะครับ โดยเพื่อนๆจะได้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับ เด็กๆก็จะสามารถกระโดดน้ำในสระน้ำส่วนตัวของวิลล่าได้นะครับ และถ้าเบื่อก็สามารถวิ่งลงไปเล่นน้ำในทะเลที่หน้าชายหาดหน้าปารดีรีสอร์ทได้เลยนะครับ ที่นี่ไม่ต้องไปไหนไกลครับ เดินออกไปข้างหน้า สิบ เมตรก็ถึงน้ำทะเลแล้วครับ การออกแบบของปารดีรีสอร์ทนะครับ จะเป็นสไตล์โมร็อกโกผสมกับเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ซึ่งสีก็จะเน้นออกไปทางเหลืองๆทองๆนะครับ ก็จะมีการตัดด้วยการนำผ้าสีม่วงมาทำปลอกหมอนทำผ้าม่านอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ดูสวยงามมากๆเลย มันเข้ากันได้ดีเดียวทีเดียวนะครับ ส่วนอาหารการกินเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นี่มีอาหารหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็อร่อยๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆสามารถเลือกกินได้ตามสบายเลยนะครับ โดยห้องอาหารของรีสอร์ทนะครับ จะอยู่ติดริมทะเลนะครับ ทำให้ทานข้าวไปชมวิวทะเลไปมีความสุขมากๆเลยนะครับ และที่นี่นะครับ เขาจะมี Sunset Bar นะครับ มันจะเป็นบาร์ที่สำหรับชมวิวพระอาทิตย์ตกทะเลโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีท่าเรือนะครับ ซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยทางโรงแรมเขาก็จะมีเบาะไปปูนะครับ ให้เพื่อนๆไปนั่งชมพระอาทิตย์ตกนะครับ หรือจะสั่งอาหารมาทานตรง ท่าเรือตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆได้บรรยากาศที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกอย่างสวยงาม แล้วก็รับประทานอาหารอย่างอร่อยๆ หรือเพื่อนๆจะไปนั่งที่บนบาร์นะครับ ตรง Sunset Bar นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบาร์สำหรับชมพระอาทิตย์ตกโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วตอนกลางคืนก็มีอาหารให้เพื่อนๆเลือกหลากหลายเลยนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้ที่พักที่มีความเป็นส่วนตัวบริการระดับ ห้า ดาวนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวให้ลูกๆเล่นนะครับพ่อบ้านแนะนำที่ปารดีรีสอร์ทนี่เลยนะครับ ที่นี่จะบริการเพื่อนๆได้อย่างสุดยอดแน่นอนนะครับ ที่นี่สวยแล้วก็สะอาดแล้วก็บริการดีมากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์ในคำอธิบายของวิดีโอด้านล่างนี้ เพื่อเข้าไปเช็ควันว่าง แล้วก็ราคาพิเศษของปารดีรีสอร์ทได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้พ่อบ้านทำลิงก์ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งปารดีรีสอร์ทเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างแรงที่สุดในบรรดารีสอร์ทที่นำมารีวิวในวันนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมนะครับที่จะไปพักที่ปารดีรีสอร์ทนะครับ พ่อบ้านแนะนำเลยนะครับ เพราะว่า ขอบอกว่ามันจะคุ้มกับราคาที่จ่ายไปจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ รับรองครับว่าเพื่อนๆไปพักที่ปารดีรีสอร์ทแล้วจะได้รับความสุขความสดชื่นชาร์จแบตเต็มที่กับกรุงเทพกับบ้านพักที่อื่นๆได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม และสำหรับวันนี้ พ่อบ้านก็คงมีรีสอร์ทระดับหรูหราของที่พักเกาะเสม็ดมาให้เพื่อนๆดูกันเพียงแค่นี้นะครับ และเมื่อมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Daddy Idea Thailand ที วี ของพ่อบ้านให้ด้วยนะครับ และเมื่อกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาพ่อบ้านอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็มีวิดีโอใหม่ๆ อัพขึ้น YouTube นะครับ YouTube จะได้แจ้งเตือนไปยังอีเมลของเพื่อน แล้วก็แจ้ง alert ไปยังมือถือของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้กลับเข้ามาดูกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแล้วก็กด Subscribe ให้พ่อบ้านตอนนี้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ